เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับได้เวลาลุยครับกับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยครับกับเกมที่จะปะทะกับอินเดียครับมาติดตามความพร้อมล่าสุดนะครับอิชิประกาศชัดเป้าหมายคือการสร้างทีมเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับพร้อมอัปเดตข่าวของปรเมศ อาจวิไลนะครับเดินทางไปเล่นในลีก J2 ญี่ปุ่นกับจูบิโลอิวตะด้วยสัญญายืมตัว 11 เดือนนะครับพร้อมจับตาดาร์บี้แมตช์อาเซียนเหลือจะเชื่อครับมาเลไม่ชนะเวียดนาม 10 กว่าปีเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นที่โค้ชมาเลประกาศก้าวถึงเวลาเปลี่ยนประวัติศาสตร์กันแล้วเป็นไปได้ยังไงมาดูกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าพูดได้แบบเต็มปากครับว่าได้เวลาลุยแล้วครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ทีมไทยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติอินเดียนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเล่ากันแบบนี้ก่อนล่าสุดเนี่ยกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชินำนักเตะทั้ง 23 คนเนี่ยลงฝึกซ้อมนะครับโดยเน้นเรื่องของการทบทวนแท็กติกทั้งเกมรุกเกมรับที่จะใช้สำหรับในวันพรุ่งนี้ กรณีนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับ Official Training นะครับแล้วก็ เรียกว่าตัวของกุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยออกมาเปิดใจได้แบบตรงประเด็นมากๆเขาเนี่ยมาพร้อมกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ โดยกุนซืออย่างอิชิบอกว่าเกมในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับอินเดียเนี่ยจะใช้เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถาน การเรียกนักเตะใหม่ๆเข้ามาเล่นร่วมกับนักเตะที่เคยเรียกมาแล้วจะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำได้อย่างไรส่วนความคาดหวังกับผลงานก็หวังว่าผลงานของทุกคนที่อยู่ในแคมป์เนี่ยจะออกมาดีนะครับโดยอิชิว่าพื้นฐานปกติทีมที่เปลี่ยนโค้ชจะมีการเปลี่ยนแผนแต่เราจะโฟกัสที่แผนของเรามากกว่าจะเล่นอย่างไรเรื่องตำแหน่งต่างๆถ้าสื่อมองว่าอาจไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงแต่การเล่นในฟีฟ่าเดย์ครั้งที่แล้วก็ถือว่าทำได้ตามที่ต้องการอาจจะมองต่างกับสื่อมวลชนนี่คือสิ่งที่อิชิบอกมานะครับ อิชิบอกว่าเมื่อเจอกับทีมระดับโลกต่ำกว่าเราอยากจะชนะแต่การเจอกับอินเดียจะทำยังไงเพื่อต่อยอดกับเกมกับเติร์กเมนิสถานมากกว่าเกมที่เจอกับอินเดียก่อนหน้านี้เราแพ้มา2เกมหลังสุดตอนนั้นผมไม่ได้เป็นโค้ชผู้เล่นไม่เหมือนตอนนั้นนะแล้วก็ ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้สักเท่าไหร่แน่นอนนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยออกมาตอบชัดเจนนะครับกับกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากในเรื่องของการเรียกตัวนักเตะหรือการแก้ปัญหาแบบรายวันนะครับ โดยอิชิเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยได้พูดถึงการเรียกนักฟุตบอลซึ่งคำวิจารณ์เป็นสิ่งที่รับรู้มาตลอดการประกาศรายชื่อคงไม่มีใครชื่นชอบได้ตลอดผมน้อมรับคำวิจารณ์และได้พูดไปแล้วว่าเรามีเป้าหมายในการสร้างทีมขึ้นมาเพื่อความสำเร็จให้ได้พรุ่งนี้มีเกมชุด U23 แล้วก็ชุดใหญ่อยากให้แฟนบอลไทยเนี่ยมาให้กำลังใจที่สนามเยอะแม้ว่าจะมีการถ่ายทอดสดก็ตามส่วนพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับก็ออกมาเปิดใจหลังจากเพิ่งกลับมาติดทีมชาติในรอบหลายปีบอกว่าบรรยากาศในทีมก็ถือว่าดีเพื่อนๆน้องๆก็พยายามมาคุยด้วยมีเจชนาธิปนะครับตั้งกลุ่มเล่นกับเพื่อนๆน้องๆละลายพฤติกรรมให้ทำให้ในแคมป์มีความเป็นกันเองทำให้รู้สึกสบายใจมากๆความคาดหวังของตัวพิธิวัฒน์บอกว่าผมเนี่ยก็คาดหวังว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดและก็จะพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะให้ได้ใน2นัดนั่นเองครับถือว่าเข้มข้นนะเข้มข้นมากว่าอย่างที่บอกว่ากระแสของฟุตบอลไทยตอนนี้ต้องยอมรับ ว่าแฟนบอลเองก็ลุ้นระทึกอยู่นะครับซึ่งในการฝึกซ้อมเนี่ย ก็ยังมีประเด็นของกรวิทยานะครับที่ออกมาบอกว่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ดีในส่วนการเตรียมทีมเรามีระยะเวลาค่อนข้างน้อยแต่ทุกคนมีศักยภาพและจะทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สโมสรเนี่ยหลายคนเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมชาติเขาก็ยังไม่รู้ว่าบทบาทของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ยังบอกว่าเกมกับอินเดียเนี่ยส่วนตัวไม่เคยเจอกับอินเดียมาก่อนนะครับสำหรับกรวิทย์ก็อยากจะเล่นให้สนุกนะครับโดยโค้ชอิชิเนี่ยนะก็มีการพูดถึงเรื่องแท็กติกอะไรต่างๆออกมาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับตัวของเบนจามินเจมส์เดวิดครับก็ออกมาบอกว่าเรามีเวลาเตรียมทีมค่อนข้างน้อยแต่คิดว่าทุกคนมีความพร้อมที่จะลงเล่นในแมตช์วันพรุ่งนี้การไปเล่นแมตช์ของอาเซียนนะครับในเกมออลสตาร์อาเซียนเจอกับแมนยูก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจและก็สามารถเก็บชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งวิเคราะห์ณจุดนี้นะ ยอมรับแบบตรงไปตรงมานะผมเองเนี่ยก็ต้องขอดูขอลุ้นนะครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงที่เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยหรอกถ้าเราติดตามดูระบบนิเวศของบอลไทยตอนนี้ปัญหาค่อนข้างหลากหลายนะครับหลายประเด็นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีกอาชีพอีลุงตุงนางไปหมดนะครับเรื่องของการที่ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย กับทิศทางที่อาจจะแปลกไปหน่อยกับแนวการเรียกตัวของอีชินะครับเป็นช่วงเวลานะครับแห่งศรัทธาจริงๆนะครับผมเองก็คาดหวังแหละให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานออกมาให้ดีด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ศรัทธาของแฟนบอลเนี่ยยังคงอยู่นะครับยิ่งในห้วงเวลาแบบนี้ด้วยนะครับบอลไทยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้นะครับสำหรับวันที่4มิถุนายนเนี่ยไม่ได้มีแค่ทีมชุดใหญ่ที่จะลงทำการแข่งขันกับอินเดียเท่านั้นนะครับทีม U23 ปีก็เหมือนอย่างที่อีชิบอกนะครับก็จะลงแข่งขันนะครับกับทางทีมชาติฮ่องกงเหมือนกันคือตามโปรแกรมเนี่ยนะครับบอกแบบนี้ว่า เกม ระหว่างไทย U23 กับฮ่องกงเนี่ย จะแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับแล้วก็เวลา 19:30 น.ก็จะเป็นเกมที่ไทยเจอกับอินเดียนะครับเป็นวันที่ 4 ที่โอ้โหโปรแกรมกีฬาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็มาติดตามกันแบบยาวๆนะครับผมเองก็บอกยอมรับแบบตรงๆแหละว่าก็ขอลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไว้ใจนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าอิชิจะพาทีมชาติไทยของเราฝ่าวิกฤตศรัทธาในครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเพราะผมเนี่ยกำลังจะอัปเดต อีกหนึ่งข่าวใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับกับการที่ตอนนี้นะมีนักเตะไทยไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งรายผมกำลังพูดถึงในเคสของปรเมศ อาจวิไลครับที่ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวนะครับเล่นให้กับสโมสรจูบิโลอิวาตะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยยังไม่ออกมาแต่ล่าสุดเนี่ยรายละเอียดน่าสนใจว่าตัวของปรเมศ อาจวิไลเนี่ยจะเดินทางไปเล่นกับสโมสรจูบิโลอิวาตะนะครับในศึก J2 ญี่ปุ่นนะครับด้วยสัญญายืมตัว 11 เดือนพร้อมออปชั่นขยายสัญญาโดยปรเมศ อาจวิไลครับเติบโตจากอะคาเดมี่ของกิเลนผยองนะครับและก็สวมเสื้อหมายเลข 10 ลงสนามไป 166 นัดยิง 45 ประตูจ่ายไป 25 แอสซิสต์และจะกลายเป็นแข้งไทยรายที่ 5 ของสโมสรเมืองทอง ที่ได้โอกาสไปลุยศึก การแข่งขันลีกอาชีพของญี่ปุ่นต่อจากชนาธิปธีรศิลป์ธีรทรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาปรเมศเนี่ยตอนนี้เข้าแคมป์ทีมชาติไทยอยู่นะครับเพื่อที่จะลุยศึกสำคัญก็คือเกมกับอินเดียและก็เติร์กเมนิสถานนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแข้งไทยของเราแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับผมวิเคราะห์นะ ใจเย็นๆคนดูฟุตบอลไทยต้องใจเย็นๆมากช่วงนี้ต้องสูดหายใจเข้าปอดแบบลึกๆนะครับค่อยๆลุ้นไปทีละ step by step นะครับผมเชื่อว่ายังมีอะไรเซอร์ไพรส์รออยู่แต่เราต้องใจเย็นให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาติดตามอีกหนึ่งกระแสที่ก็น่าสนใจในย่านอาเซียนนะครับเพราะว่าใน FIFA Day เดือนมิถุนายนนี้นะครับ จะเป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง2บิ๊กจากอาเซียนนั่นก็คือทีมชาติเวียดนามจะปะทะกับมาเลเซียเหลือจะเชื่อนะครับว่าดาร์บี้แมตช์อาเซียนในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยโอ้โห สถิติน่าสนใจมาเลเซียเนี่ยไม่ชนะเวียดนามมา10กว่าปีแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ปีเตอร์คลามอฟสกี้นะครับเฮดโค้ชของทีมชาติมาเลเซียบอกมาแล้วเขาก็ประกาศยืนยันชัดเจนว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเกมที่มาเลเซียชนะเวียดนามเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี 2014 ในการแข่งขันอาเซียนคัพซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้นะครับทีมมาเลเซียเสริมผู้เล่นลูกเสี้ยวลูกครึ่งมาแบบจัดเต็มเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะนี่ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมพูดได้เลยนะครับว่าสนุกและมันแน่ๆนะครับสำหรับดาร์บี้แมตช์อาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะก่อนนี้ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับทั้งทีมชุดใหญ่และก็อยู่23 ปีในการสู้ศึกสำคัญนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ต่อไปนั่นเองครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ